มุกใหม่ของมิจฉาชีพฮะคุณผู้ชมฮะคือหลอกเป็นตำรวจลองดูฮะเดี๋ยวคุณบูมกับคุณผู้ชมช่วยดูว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงกรณีนี้ฮะครูสาวที่อุทัยธานีมีตำรวจโทรมาบอกว่าคุณเนี่ยพัวพันคดียาบ้า สองแสน เม็ดเลยนะแล้วเปิดวิดีโอคอลสดๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยฮะแล้วบอกเลยบอกเนี่ยตอนเนี้ยผมนะฮะตำรวจเนี่ยผมอยู่ที่หน้าสภ.นครสวรรค์แล้วครูสาวก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงเพราะมิจฉาชีพที่อ้างว่าเป็นตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมฮะเป็นผู้ต้องเธอเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและคดียาเสพติดถ้าอยากจะประกันตัวต้องส่งข้อมูลเลขบัญชีและหลักทรัพย์อะไรต่างๆทั้งหมดเพื่อใช้ประกันตัวและตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องโอนเงินมาแสนนึงนะเพื่อประกันตัวเธอบอกว่า
ค่ะ อืม
นี่ไม่ได้อยู่ที่สถานีตำรวจอะแล้วทำไมต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะฮะดังนั้นนะปรากฏว่า ตำรวจก็ยังคุยบอกว่านี่เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์เลยนะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้และที่สำคัญนะเธอเลยตกใจสุดท้ายทำไงรู้ไหมเพราะเห็นว่าแหมวิดีโอคอลแล้วอยู่หน้าสภ.นครสวรรค์ไม่มีเงินน่ะไปยืมเงินเพื่อนครูด้วยกันหมื่นหนึ่งฮะและสุดท้ายยังไงยอมโอนเงินตามที่คนร้ายบอกไปอีกแล้วทั้งที่ตัวเองมีเงินในบัญชีแค่เจ็ดบาทด้วยคุณบูม
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยบูมต้องบอกเลยนะว่าคือมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบบางทีเขาใช้ความตกใจของเรา
ใช่
ทำให้เราแบบว่าหลงเชื่อในสิ่งต่างๆซึ่งเดชะบุญนะคะโชคดีก็คือพอไปเจอเพื่อนครูพอดีเพื่อนครูก็เลยพูดเตือนสติ
ครับ อืม
ปรากฏว่าเฮ้ยแบบรู้ตัวแบบตัวเองแบบเหมือนแบบถูกหลอกจริงๆประมาณนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้นำหลักฐานทั้งหมดเลยอะย่อๆว่าพอเธอโดนหลอกเธอโดนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเธอก็เลยไปแจ้งความค่ะ
อ๋อ อืม
ซึ่งพอแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็เลยเอาเอ่อเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาแชร์ในโซเชียลแต่นี้จะบอกก่อนนะว่าตอนที่เธอแจ้งความเนี่ยตำรวจบอกว่าที่นครสวรรค์เนี่ยโดนแบบนี้เยอะมาก
อ้าว อ๋อ
โดนถูกอ้างว่าแบบเป็นตำรวจนครสวรรค์แล้วก็เจอเจอในพื้นที่นครสวรรค์แบบเยอะมากและที่ทำให้น่าตกใจก็คือวิดีโอคอลอยู่หน้าสน
ครับผม เออ
มันยิ่งดูเป็นเรื่องจริงอะเข้าใจไหม
คนก็กลัว
ใช่พอเวลาโพสต์ไปเสร็จปุ๊บนะคะก็กลายเป็นว่าโอ้โหทัวร์มาบอกว่าเอ้ยถ้าเธอเป็นครูแบบนี้แล้วยังโดนคนอื่นหลอกแบบนี้จะไปสอนคนอื่นได้ยังไง
อืม
คือจะบอกว่าเรื่องของการโดนมิจฉาชีพหลอกนะคะคุณผู้ชมมันไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะโดนเมื่อไหร่
อืม
บางทีโดนแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โอ้
ใช่คือคือเราจะไปแบบว่าซ้ำเติมเขาไม่ได้คนล้มแล้วคุณอย่าไปแบบเหยียบเขาซ้ำ
แล้วมองอีกแง่หนึ่งได้ไหมคุณบูมว่าจริงๆที่เขามาโพสต์ผ่านโซเชียลเขาอยากจะเป็นอุทาหรณ์เพราะมิตรเนี่ยเขามีมุกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาหรือหาวิธีการใหม่ๆมาหลอกเราตลอด
ใช่ ถูก ใช่ถ้าคุณโดนแบบนั้นนะคุณโดนแบบตำรวจวิดีโอคอลมาแล้ววิดีโออยู่
อืม
ที่แบบ
หน้าสถานีตำรวจอ่ะเออ
หน้าสนสถานีตำรวจอ่ะคุณก็ต้องคิดว่าเขาเป็นตำรวจจริงๆเพราะว่ามิดอ่ะ อยู่ใน อยู่ในแบบอยู่ในสถานที่จริงอ่ะเออมันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะมันไม่ใช่
สถานที่จริง เออ
เอ ไอ ที่แบบสมัยก่อนที่ใส่แค่ชุดตำรวจแต่อันเนี้ยอยู่ในณสถานที่ที่เป็นสถานที่เคลื่อนไหวที่ดูน่าจะเป็นความจริงด้วย
ดังนั้นก็ต้องฝากตำรวจนะนครสวรรค์นะถ้าใครมาทำแบบนี้ช่วยจับด้วยแล้วคุณผู้ชมก็นี่ฮะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง